มีสมาชิกถามกันเข้ามานะครับว่า จะหย่านมลูกวัวตอนที่ลูกวัวอายุสักกี่เดือนดี และก็จะต้องใช้วิธียังไงนะครับ วันนี้เรา มาคุยกันถึงเรื่องของการหย่านมลูกวัวนะครับ ที่ฟาร์มของผมที่จังหวัดน่านนะครับ ก็จะเริ่มหย่านมลูกวัวได้ตั้งแต่ 4 เดือนเป็นต้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของ ลูกนะครับ ว่าลูกสมบูรณ์พอแล้วก็เขากินอาหาร ทั้งอาหารข้นอาหารหยาบได้ดีแล้วหรือยัง ถ้าเราเห็นว่าเขาสามารถที่จะ มีชีวิตรอดโดยที่ไม่ต้อง กินนมแม่นะครับ ก็ ถือว่าหลังจาก 4 เดือนไปแล้วเนี่ยลูกวัวเขาก็สามารถเติบโตได้อย่าง ปกติแล้วครับ สิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้เราตัดสินใจหย่านมลูกวัวได้เร็วหรือช้า ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการกินของลูกวัวนะครับ นั่นหมายความว่าช่วงที่เขาเล็กๆเนี่ยเขาจะต้องถูกฝึกให้ กินอาหารในรางพร้อมกับแม่ หรือว่าแยก คอกพิเศษเพื่อให้เขาสามารถ ไปกินอาหารโดยที่ไม่ต้องมีแม่มาคอยแย่งนะครับ อย่างที่ฟาร์มของผมเนี่ยผมจะทำ ห้องพิเศษไว้นะครับ โดยลูกวัวสามารถลอดรั้วออกไปกิน ในพื้นที่ของเขาเองโดยแม่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ กินเสร็จเขาก็สามารถออกมากินกับแม่หรือว่ามาดูดนมแม่ได้ต่อนะครับ ในการหย่าผมใช้วิธีหักดิบนะครับ ก็คือแยกแม่แยกลูก ขังคนละคอก ห่างกัน จนไม่เห็นกันได้ยิ่งดีนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือว่า แยกพร้อมๆกันหลายคู่นะครับ นั่นเป็นเพราะว่า ลูกวัวเขาจะได้มีเพื่อนในการไปอยู่คอกใหม่ ในขณะที่แม่เนี่ยอาจจะ ขังรวมหรือว่าขังเดี่ยวก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความพร้อมของพื้นที่นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวเมื่อ แยกแม่ลูกนะครับ ก็คือว่าแม่จะร้องหาลูก ลูกก็จะร้องหาแม่นะครับ ลูกร้องหาแม่เพื่อที่จะกินนม แม่ร้องหาลูกเพราะว่านมคัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ภายใน 3 วันแรกอาจจะต้อง ใจแข็งพอสมควรเพื่อให้เหตุการณ์ต่างๆมันผ่านไปได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ลูกๆก็จะกินอาหาร ที่เรา เลี้ยงได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การแบ่งปันข้อมูลระหว่างเกษตรกรด้วยกันเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เกษตรกรต้องเข้มแข็งประเทศเราจะได้เจริญรุ่งเรืองสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ